การเลือกตั้งครั้งนี้ก็หมายความว่าน่าจะมีพรรคใหญ่เพียงพรรคเดียวของนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ซี พี พี ที่จะได้เข้าสู่สนามการแข่งขันนะคะ แต่ฝ่ายค้านก็ไม่หยุดการเคลื่อนไหวทั้งมีกิจกรรมและพยายามสื่อสารกับผู้คนในโลกออนไลน์ รวมถึงออกมาชักชวนให้ประชาชนทำบัตรเสียด้วยการบอยคอตการเลือกตั้งค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลัญธร โยธาสมุทรค่ะ
บรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งในกัมพูชาเต็มไปด้วยธงสีฟ้าของพรรคประชาชนกัมพูชาภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีฮุนเซน การเลือกตั้งที่แทบจะไม่มีคู่แข่งหลังตัดสิทธิพรรคแสงเทียนพรรคฝ่ายค้านเพียงหนึ่งเดียวไปก่อนหน้านี้
សារនយោបាយរបស់គណបក្សប្រជាជនកម្ពុជាបញ្ហាសំខាន់គឺរួម រួបរួម កម្លាំង មហា សាមគ្គីជាតិដើម្បី ការពារ ថែរក្សា
โฆษกพรรคประชาชนกัมพูชา ระบุว่าหน้าที่หลักของพรรค ซี พี พี คือการรักษาเสถียรภาพทางการเมืองอย่างที่ทำมากว่า สามสิบ ปี เมื่อพรรคแสงเทียนถูกตัดสิทธิ์ได้เห็นการออกมาเคลื่อนไหวรณรงค์ให้คนไปทำบัตรเสียเพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งที่ไม่เป็นธรรม พรรคแสงเทียนออกมาระบุว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวดังกล่าวแต่สมาชิกพรรคและนักเคลื่อนไหวหลายคนก็ถูกจับกุมด้วยข้อหาบอยคอตการเลือกตั้ง ขณะที่สมรังสีแกนนำฝ่ายค้านกัมพูชาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคกู้ชาติกัมพูชา ซี เอ็น อาร์ พี ที่ลี้ภัยในต่างแดนรวมทั้งกลุ่มเยาวชนใช้ช่องทางออนไลน์เคลื่อนไหวบอยคอตการเลือกตั้งให้คนไปทำบัตรเสียเพื่อแสดงจุดยืนไม่ยอมรับการเลือกตั้งนำไปสู่การตัดสิทธินักการเมืองและนักเคลื่อนไหวกัมพูชาในต่างแดนรวม สิบเจ็ด คน หนึ่งในนั้นก็คือสมรังสีแกนนำฝ่ายค้านกัมพูชาที่ลี้ภัยในฝรั่งเศส
ខ្ញុំ មាន ចំណុច ពីរ ចង់ ជម្រាប
เขาแถลงผ่านช่องทางออนไลน์จากรัฐสภายุโรป
បងប្អូន និង កូនចៅ ទាំងអស់ ចំណុចទី មួយ
ประณามนายกรัฐมนตรีฮุนเซน
ស្ដី អំពី ទណ្ឌកម្មដែលសហភាពអឺរ៉ុបបានដាក់មកលើរបបហ៊ុនសែនគេបានប្រាប់ខ្ញុំថាគេបានប្រាប់ហ៊ុនសែនហើយថាគេនឹងលើកទណ្ឌកម្មគឺបញ្ចប់ទណ្ឌកម្មទាំងអស់ពេលណាហ៊ុនសែនយល់ព្រមរៀបចំការបោះឆ្នោតត្រឹមត្រូវដោយសេរីនិងយុត្តិធម៌ការបោះឆ្នោតដែលមានគណបក្សប្រឆាំងចូលរួមគណបក្សប្រឆាំងពិតប្រាកដដូចជាគណបក្សសង្គ្រោះជាតិនិងគណបក្សភ្លើងទៀនតែដោយសារហ៊ុនសែននៅតែមានះរៀបចំការបោះឆ្នោតក្លែងក្លាយដែលមិនមានគណបក្សប្រឆាំងពិតប្រាកដចូលរួមគេនៅតែដាក់ទណ្ឌកម្មដដែល។
Election should be conducted in.
ขณะเดียวกัน ก็ดึงเสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภายุโรปกดดันผู้นำกัมพูชาให้เปิดการเลือกตั้งที่อิสระและเป็นธรรม
So we continue to work for a democratic and free Cambodia.
And I want to reiterate once again the position of the European Parliament. We're not going to accept any elections which are undemocratic. I'm going to support every action which is going to bring Cambodia closer to democratic standards and principles, including free and fair elections.
Uh, on the European Commission and the member states uh, to act, for example, to further withdraw the trade preferences uh, to Cambodia.
ขณะที่เพจ Facebook ของนายกรัฐมนตรีฮุนเซน กลับมาเปิดใช้งานอีกครั้งวันนี้ หลังก่อนหน้านี้ประกาศปิดตัวไป โดยให้เหตุผลว่ามีบัญชีปลอมเยอะ ท่าทีที่หลายคนมองว่าเป็นการชิงปิดก่อนถูกสั่งปิด จากการละเมิดข้อกำหนดของแพลตฟอร์ม
បានថ្លៃតិច ទៅបង
ชาวกัมพูชาในกรุงพนมเปญ
ឥឡូវ។
ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติต่อการเลือกตั้ง ว่าต้องการความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ การขึ้นเงินเดือน การเดินหน้าและเสถียรภาพของประเทศ ชลัญธร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน